ในสภาวะที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงด้านอากาศอย่างรุนแรง มีคำคำหนึ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่ คำว่าโครงสร้างพื้นฐานสีเขียวหรือว่า Green Infrastructure มันเข้ามาเริ่มมีบทบาทในสังคมของโลกนี้ ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่ตระหนักถึงเรื่องโครงสร้างพื้นฐานสีเขียว
ขอต้อนรับรองศาสตราจารย์ดรจีมา ศรลัมพ์อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม ที่จะมาให้มุมมองกับเราเกี่ยวกับความสำคัญของโครงสร้างพื้นฐานสีเขียว ในสภาวะแวดล้อมที่โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตสิ่งแวดล้อมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ผมขออนุญาตเรียกอาจารย์จีมาว่าอาจารย์ตูนนะครับ ก็อาจารย์ท่านก็อยู่ในคณะวิศวกรรมศาสตร์สิ่งแวดล้อมคำว่า Green Infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานสีเขียว มันเป็นยังไงสำคัญยังไง และจะมีบทบาทในอนาคตต่อโลกของเรารวมถึงประเทศไทยอย่างไรบ้างครับ
กำลังเป็นเรื่อง in trend เลยค่ะอาจารย์ ก็คือตัวโครงสร้างพื้นฐานสีเขียวเนี่ยแท้จริงแล้วมันก็คือโครงสร้างพื้นฐานที่มีความยั่งยืน เรามีโจทย์ของโลกเนี่ยมาให้เป็นความท้าทายนะคะของทั้งเมืองของทั้งประเทศนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะทนต่อสภาวะที่มีการเปลี่ยนแปลงทางสภาวะอากาศอย่างไร โครงสร้างพื้นฐานจะต้องมีความพร้อมที่จะรับกับเรื่องของน้ำท่วม โครงสร้างพื้นฐานจะต้องมีความพร้อมที่จะรับกับเรื่องของการเปลี่ยนจากพลังงานฟอสซิลเป็นพลังงานที่เป็นพลังงานทางเลือกนะคะ แล้วก็ยังมีทั้งภาคอุตสาหกรรม โจทย์ของภาคอุตสาหกรรมก็จะเปลี่ยนไป ภาคเกษตรกรรมก็จะเปลี่ยนไป สามารถจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาวะอากาศได้ค่ะ ยกตัวอย่าง เช่น โลกมันร้อนขึ้น การออกแบบตึกจะทำยังไงให้ตึกเนี่ยสามารถที่จะมี flow ของลมเข้ามาอยู่อาศัยได้สบายมากขึ้น ใช้พลังงานน้อยลงอย่างนี้เป็นต้น
ครับอาจารย์ตูนครับเอ้ผมถามหน่อย คือคำว่า Heat Islands ที่เราได้ยินกันมานานแล้วนะครับ หลายๆคนน้องๆ หลายๆคนที่ฟังอาจจะสงสัยว่า Heat Island มันเกี่ยวข้องอะไรกับ Green Infrastructure ไหมครับอาจารย์ครับ
ค่อนข้างจะเป็นโจทย์นะคะที่ที่เกี่ยวข้องผูกโยงกัน เรามีเมืองใหญ่ เรามีเทคโนโลยีเยอะ เราสร้างตึกเยอะนะคะ บางตึกบางตึกเนี่ยออกมาเหมือนเป็นกำแพงยักษ์เลยนะคะ ที่จะกั้นลมทำให้มีการเปลี่ยนแปลงสภาพนะคะ จากพื้นที่ราบธรรมดาเนี่ยกลายเป็นที่ที่มีอยู่อาศัยนะคะ มี air conditioning มีการปรับอากาศให้อยู่สบาย เราปล่อยความร้อนออกมาเยอะค่ะอาจารย์ ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่ท่านมีเครื่องปรับอากาศเนี่ยในห้องเย็นข้างนอกร้อน แล้วถ้าเรามีเครื่องปรับอากาศเยอะๆเนี่ยก็จะเกิด heat island อย่างที่ว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานสีเขียวนะคะ เช่นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยมีงานวิจัยค่ะที่จะ ลด Heat Island ทำยังไงให้เครื่องปรับอากาศเนี่ยไม่ปล่อยความร้อนออกมามากนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เรามีลักษณะของการทำ ground source heat pump เอาความร้อนลงไปในดินเลยค่ะ กระจายความร้อนในดิน
ไม่ให้ไม่ให้ลมร้อนจากในอาคารออกไปนอกอาคาร
ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้วเรายังประหยัดพลังงานนี้เป็นต้นนะคะ
อันนี้คือเป็นการลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในลักษณะที่ร้อนขึ้น แล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่าในทางกลับกันล่ะคะ สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงในทางที่พายุเยอะขึ้นหรือหนาวจะช่วยได้ไหมคะ
Green Infrastructure เนี่ยเป็นเรื่องที่ภาครัฐจะต้องวางพื้นฐานนะคะอย่างที่อย่างที่อาจารย์กล่าวถูกต้องเลยค่ะ ก็คือเวลาที่เรามีพายุมากขึ้น เวลาที่เรามีมีหนาวมีเย็นมีอากาศที่ค่อนข้างที่จะ extreme มันไม่ใช่เฉพาะแค่การอยู่อาศัยทำยังไงให้เกษตรกรมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีที่จะรับมือกับเรื่องพวกนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการจัดการที่เหมาะสม เราจะทำยังไงบริหารจัดการน้ำยังไงให้ให้มันรับกับน้ำท่วมได้ บางทีน้ำท่วมบางทีน้ำแล้ง แต่เกษตรกรก็ยังจะต้องปลูกข้าว ปลูกพืชสวนอย่างนี้เป็นต้นค่ะ Green Infrastructure ขยายความได้กว้างมาก
ไอ้ตัว Green Infrastructure มันเหมือนกับไกลตัวเองเหลือเกินเนี่ย มันจำเป็นไหมครับว่าถ้าในประเทศไทยจะเอามาใช้ มันจะต้องเป็นอาคารใหญ่ ๆ หรือว่าอาคารบ้านเรือนบ้านที่อยู่อาศัยก็สามารถใช้ได้ ผมอยากให้อาจารย์ตูนช่วยอธิบายว่า
อืม
ถ้าบ้านของเราหรือว่าอยู่ในห้องของคอนโดเนี่ยจะทำยังไงให้เป็น
ค่ะ ค่ะ
Green Infrastructure ได้
Green Infrastructure เริ่มต้นตั้งแต่การคัดเลือกวัสดุยังได้เลยค่ะอาจารย์ ยกตัวอย่างเช่น เราใช้วัสดุที่สามารถที่จะรีไซเคิลกลับไปได้
หนึ่งคือ Recycle
ค่ะหรือใช้วัสดุรีไซเคิลผสมเข้าไปเช่นเป็นอิฐมวลเบาที่รีไซเคิลมีส่วนผสมที่เป็นเถ้ารีไซเคิลอยู่แล้ว
ครับ อืม นี่ผมขออนุญาตผมเคยเห็นงานของคณะวิศวกรรมศาสตร์
อืมค่ะ
มีการออกแบบเอาวัสดุเหลือใช้นะฮะมาผสมร่วมกับคอนกรีต แล้วก็ลองทดสอบเห็นบอกว่าทดสอบได้ค่อนข้างดี
ค่ะ
อันนี้เป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะ งานวิจัยมีอยู่อย่างต่อเนื่อง จริงๆ แล้วงานวิจัยที่ดูเรื่องวัสดุก่อสร้างที่เป็น Green Materials เนี่ยทำกันมาก่อนคำว่า Green Infrastructure อีกนะคะ
อื ม
แล้วก็มหาวิทยาลัยเนี่ยก็สามารถที่จะมี Facility ในการวัดทดสอบนะคะ วัสดุเหล่านี้อยู่ใน Commercial แล้ว
อืม
ด้วยผลงานวิจัยนะคะจากมหาวิทยาลัย พอเราดูเรื่องวัสดุก่อสร้างแล้วเนี่ยดูเรื่องการออกแบบนะคะ ดูเรื่องการใช้งานของแต่ละห้องแต่ละบ้าน บริษัททำบ้านจัดสรรเดี๋ยวนี้หลาย ๆ บริษัทเนี่ยทำ Green Infrastructure นะคะทำบ้านด้วยวัสดุที่ Recycle ได้ มีระบบบำบัดน้ำเสียอย่างดีนะคะ มีระบบการจัดการขยะที่ง่ายต่อการจัดการ ง่ายต่อการที่เทศบาลจะมารับขยะไป ถ้ามองภาพแล้วมันเหมือนเราสามารถจะขยายจากสเกลเล็กๆที่อาจารย์บอกได้จากบ้านนะคะเป็นชุมชนแล้วก็มีตัวอย่างอยู่ที่ในหลายๆชุมชนก็ทำอยู่นะคะอาจารย์
อาจารย์จะพอยกตัวอย่างได้ไหมครับในกรณีของชุมชนหรือว่าบ้านเนี่ยครับทางคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยเคยเข้าไปร่วมหรือให้คำแนะนำอะไรตรงไหนบ้างมีไหมครับ
จริงๆเนี่ยมีหลายๆงานที่เป็นงานของคณะวิศวะนะคะแล้วก็ไม่เฉพาะที่บางเขนด้วยนะคะที่วิทยาเขตต่างๆเนี่ยบางทีเราร่วมมือกันนะคะก็จะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับวิศวกรรมพลังงานที่ดูเรื่องการประหยัดพลังงานนะคะดูเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
energy efficiency นะคะโยธาเครื่องกลสิ่งแวดล้อมเนี่ยการใช้พลังงานจากพื้นดินมาทดแทนพลังงานไฟฟ้าหรือว่าอย่างที่เป็นการกระจายเพื่อลด Heat Island มีเรื่องเกี่ยวกับการจราจรนะคะบางคนก็เอ๊ะจราจรแล้วมันจะเกี่ยวกับ Green Infrastructure อย่างไรนะคะเราอยู่ในเมืองเนี่ยบางทีเราอยากใช้จักรยานเราอยากเดินเราอยากวิ่งให้สะดวกสบายนะคะเราก็ต้องจัดทางเดินให้เหมาะสมเราก็ต้องจัด Infrastructure ของการ ปั่นจักรยานให้เหมาะสมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเป็น number one นะคะที่เราดูเรื่องเกี่ยวกับ infrastructure เนี้ยมาเป็นสิบปีแล้วนะคะดูได้เลยเรามีทางจักรยานนะคะแล้วก็เรามี walkway ที่สามารถที่จะเดินไปมากันอยู่ระหว่างศูนย์เรียนรวมนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยหลายๆเมืองนะคะยกตัวอย่างเช่นกรุงเทพมหานครอย่างเงี้ยนะคะ เขตจตุจักรเราเนี่ยไปวิ่งดูเลยนะคะเริ่มมีทางจักรยาน แยกนะคะกับทางทางเดินหรือว่ามีการทำป้ายให้ชัดเจนว่าฟุตบาทนี้นะใช้งานร่วมกันอย่างนี้เป็นต้นนะคะมันก็ค่อยๆ shape up green infrastructure ให้เป็น sustainable community อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
พอเราพูดถึงความยั่งยืน sustainable วัสดุที่เราเอามาใช้เป็น green infrastructure ก็อาจจะเป็นวัสดุ recycle หรืออะไรต่างๆ ด้วยตัวมันเองเนี่ยค่ะ เวลาที่เราลงทุนไปแล้วกับ infrastructure ตรงนี้ตัวมันเองมันยั่งยืนไหมคะ หรือว่าเราต้องลงทุนอยู่บ่อยๆ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะเพราะว่าทุกคนก็จะเอ๊ะแล้วอนาคตเนี่ยเรามันมันจะต้องมันจะต้องมีคอสที่เพิ่มขึ้นไหมอะไรเงี้ยนะคะก็ทุกอย่างมีมาตรฐานของการใช้งานนะคะบริษัทที่เป็นบริษัทที่ผลิตวัสดุก่อสร้างหลายๆอย่างค่ะเขาจะไม่ปล่อยออกมาสู่ตลาดถ้าสมมุติว่าไม่ผ่านมาตรฐานนั้นๆอยากให้ผู้อุปโภคบริโภคเนี่ยมั่นใจได้ค่ะว่า recycled material เนี่ยใช้งานได้จริงค่ะ
เทคโนโลยีของตัวเองก็ยั่งยืน แล้วก็ยังมีมุมมองที่พัฒนาเมืองและเกษตรกรรมให้ยั่งยืนต่อไปด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตรงนี้เป็นโอกาสมากๆที่นิสิตนักศึกษานะคะถ้ามีความเข้าใจเรื่อง Green Infrastructure เนี่ยก็จะมีโอกาสทำงานได้หลากหลายในอนาคตด้วยค่ะอาจารย์
อ๋อค่ะค่ะค่ะเพราะว่ามันเป็นที่ต้องการอยู่
ใช่
ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตด้วยนะ
ใช่
นี่ผม
คะ
ขอถามหน่อยนะครับอาจารย์ตูน Green Infrastructure เนี่ยมันสามารถทำเป็น Commercialize ได้ไหมครับ
โอ้โหแน่นอนค่ะอาจารย์กฤษก็คือหลายๆบริษัทนะคะเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ตอนนี้เราสามารถจะเลือก option ของวัสดุเนี่ยได้นะคะโดยที่มีเปอร์เซ็นต์ของวัสดุรีไซเคิลใส่เข้าไปเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายเลยทีเดียวค่ะยกตัวอย่างนะคะหลังคาเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนจากหลังคาธรรมดาซึ่งมีความหนักเนี่ยเป็นลักษณะที่การทาสี
อืม
ทาสีแล้วหลังคาไม่อมความร้อน
ต้องเป็นสีเขียวไหมครับจะได้
อ่
อ๋อค่ะ
เข้าข่ายว่า green หรือว่าไม่จำเป็น
า ได้เหมือนกันแต่ว่าคำว่า
<laughs>
green เนี่ยเป็นคำอุปมาอุปไมยคือคำว่า sustainable นั่นเอง
อืม
อย่างนี้ฟังแล้วก็รู้สึก สบายใจนิดนึงตรงที่ว่าอ๋อมันมี option ให้เราเลือกหลายอย่างเวลาที่เราอยากสมมติจะมีดีไซน์สวยๆเก๋ๆอ่ะก็ทำได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นดีไซน์แบบเฉยๆหรือเขียวๆ
หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะ Green Infrastructure ต้องทาสีเขียวไหมไม่ใช่นะคะก็คือมี option ที่เป็นไปตาม budget เราก็ได้หลายๆตึกในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเป็นตึกที่ออกแบบแบบ sustainable เรามีโจทย์ให้ผู้ชมเนี่ยไปลองหาดูว่าตึกไหนบ้างนะคะที่มีประเด็นการออกแบบและการเลือกใช้วัสดุ
ถ้าผมนะครับมีบ้านอยู่หลังหนึ่งอยากจะ reform ให้เป็น Green Infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานสีเขียวเนี่ยผมควรจะเริ่มจากอะไรก่อนดีครับ
หนึ่งคือประหยัดพลังงานนะคะออกแบบบ้านปรับปรุงบ้านให้ใช้พลังงานน้อยลงนะคะบางคนบอกว่าหน้าหนาวเนี่ยอยากจะปิดแอร์นอนได้สบายๆแต่ว่ากลัวยุงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราติดมุ้งลวดนะคะ
อ่า อ๋อ อันนี้ง่ายมาก
นี่คือตัวอย่างเลยว่า green ด้วยตนเองเราออกแบบให้หนึ่งประหยัดพลังงานสองเรามีส่วนช่วยเวลาที่เกิดสภาวะโลกรวนยกตัวอย่างเช่นบางบ้านนะคะสามารถจะเอาพื้นที่ของตัวเองเนี่ยสนามหรือว่าต้นไม้เนี่ยเป็นที่รับน้ำพอน้ำฝนตกลงมาหนักๆเนี่ยให้เขารับน้ำเลขชั่วโมงสองชั่วโมงเขาซึมลงดินอ่าเนี่ยค่ะนี่คือลักษณะของ Green Infrastructure ที่อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเฉพาะวัสดุแต่เป็นแนวคิด
อันนี้ก็ทำได้เลย
อืม
ค่ะทำได้เลยค่ะ
ไม่ต้องอะไรคือมีอยู่อย่างเดียวเธอมีอยู่แล้วแค่ขยับนิดหน่อยก็ได้แล้ว
ทำได้เลย ใช่ค่ะประหยัดพลังงานนะคะดูซิว่าโจทย์ของบ้านคืออะไรนะคะบางทีเนี่ยเราบอกว่าขยับจากบ้านได้ไหมเป็นตึกอย่างนี้เป็นต้นตึกป้องกันแผ่นดินไหว
อืม
อ่าตึกที่ดูเรื่องเกี่ยวกับโลกในอนาคตเนี่ยจะต้องมีระบบระบายน้ำกักเก็บน้ำอ่าหลายๆตึกนะคะยกตัวอย่างเกาหลีอย่างเงี้ยเป็นต้นกฎหมายเขาบอกเลยนะคะว่าอาคารสูงเนี่ยด้านบนจะต้องกักเก็บน้ำฝน เงี้ยค่ะเราก็ทำได้
อืม
ฝนบ้านเราเยอะนะคะแล้วเราก็เก็บน้ำฝนมาใช้เหมือนกับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเรารดน้ำต้นไม้ด้วยน้ำฝนนะอาจารย์
ครับ อ๋อ ครับ
เราเก็บเรามีพื้นที่มีบ่อเก็บทุกวันมีรถสูบน้ำแล้วก็รดน้ำต้นไม้เราทำมานานแล้ว
ผมอยากจะขอให้อาจารย์จีมาฝากเกี่ยวกับเรื่องของ Green Infrastructure ให้กับบรรดา New Generation ทั้งหลายนะครับ ว่าน่าจะเป็นยังไง เทรนด์ของโลกจะเป็นยังไง ในความคิดของอาจารย์จีมาครับ
โลกเปลี่ยนเร็วมากนะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ เมืองที่เขาพร้อมแล้วนะคะ ถ้าเมืองไทยยังไม่เริ่มแนวคิด แล้วก็ช่วยกันทำเราก็จะตกขบวนนะคะ New Gen เนี่ยแหละเป็นทรัพยากรหลักที่เราฝากความหวังเอาไว้ว่าเรื่องพวกนี้เขาต้องเข้าใจนะคะ แล้วก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ โจทย์ก็คือประหยัดพลังงาน ใช้ของยังไงให้วนกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ จัดการเรื่องของเสียยังไงนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะใส่ใจแต่เรื่องสิ่งแวดล้อม แต่เราก็ต้องมีกำไรนะคะ ของที่ทำออกมาสวยงาม ถูกใจคนใช้งานอย่างเงี้ยค่ะท่านอธิการบอกว่าอันนี้คือ sustainable ที่แท้จริงนะคะ ก็คืออยู่ได้แล้วก็มีสมดุลนะคะของทั้งสามเรื่องนี้ค่ะอาจารย์
เราได้เห็นเรื่องของคำว่า Green Infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานสีเขียว มันอยู่ใกล้ตัวเรามาก ไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นบ้านของตัวเองก็ดี หรือจะเป็นอาคารต่างๆ ใช้วัสดุที่มาจากการรีไซเคิล เรื่องของทิศทางของลมเองก็ดีเพื่อจะประหยัดพลังงาน เรื่องของการบริหารจัดการพวกเวสหรือว่าขยะเพื่อได้ประสิทธิภาพสูงสุด ตรงนี้ก็เป็นกรีน จากที่ท่านอาจารย์จีมาได้พูดมาไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะแค่ตัวอาคาร แต่หมายถึงองค์รวมของพื้นที่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ที่อยู่รอบๆบริเวณสิ่งก่อสร้าง ตัวนี้ก็เป็นกรีนที่จะช่วยให้โลกเรานั้นอยู่ได้อย่างมีความสุข ก็ขอขอบพระคุณทางท่านอาจารย์จีมามากนะครับ ที่ได้มาในวันนี้นะครับครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับ สวัสดีครับ